วิธีเปลี่ยนบัญชี tiktok shop และ tiktok seller พร้อมกัน หรือจะเปลี่ยนบัญชีการเชื่อมโยงก็ทำได้นะ แต่มีเงื่อนไขตามนี้ทำความเข้าใจด้วย สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมบัญชีเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำการยกเลิกการเชื่อมบัญชีนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าถ้าเรายกยกเลิกยกเลิกการเชื่อมบัญชีไปแล้วเนี่ยเราเชื่อมบัญชีใหม่ที่ไม่ใช่บัญชีเดิมได้ไหมนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนนะครับ เงื่อนไขตรงนี้สำคัญสำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนยูทในการเชื่อมนะครับ อ่ะผมจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้สำหรับท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนยูทนะครับสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องคำนึงคือบางทีอ่ะเพื่อนๆมี tiktok หลายอันใช่ไหมครับบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ tiktok อันนี้ แต่อยากจะใช้ tiktok อันนี้นะครับมันจะมีจุดสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าวันนี้นะครับเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนยูทการเชื่อมเปลี่ยนได้ แต่บัญชีผู้รับสิทธิประโยชน์หรือผลประโยชน์ตรงนี้เพื่อนๆจะเปลี่ยนไม่ได้ นะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนไม่ได้นะโอเคไหมตรงนี้จะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยน อันนี้เพื่อนๆต้องไปติดต่อกับ tiktok shop เอา tiktok เอาเองนะครับโอเคไหมตรงนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปลี่ยนบัญชี สมมติเอาของแฟนมาใช้นะครับแล้วเวลาเพื่อนๆไปไปกดรับรายได้ในช่องของ tiktok shop เนี่ย ตรงการเพิ่มบัญชีตรงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบัญชีของคนคนคนนี้ที่เป็นเจ้าของด้วย เพราะฉะนั้นชื่อตรงนี้จะเปลี่ยนไม่ได้ นั่นแปลว่าเปลี่ยนบัญชีธนาคารก็ไม่ได้เช่นกัน แต่สามารถเปลี่ยนยุทธในการเล่นได้ หรือเปลี่ยนยุทธเป็นแอดมินได้ หรือเปลี่ยนยุทธเป็นเจ้าของร้านค้าได้ โอเคไหมทำความเข้าใจแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆพินิจวิเคราะห์เอาเองแล้วกันนะครับ ว่าจะทำยังไง โอเคไหมแต่มีหลายท่านเขาก็ติดต่อไปขอเปลี่ยนกับ tiktok นะครับ บางท่านก็ได้นะ ก็ลองดูแล้วกันทีนี้การเชื่อมโยงนะครับ เข้าไปทำยังไง การเชื่อมโยงจะมี สอง ส่วนด้วยกัน ให้เราเข้ามาจิ้มตรงนี้ใช่ไหมบัญชีของฉัน แล้วก็ไปที่ตรงคำว่าเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ตรงคำว่าเชื่อมโยงที่ผมเอามาวนๆนี่ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เราเข้ามาตรงคำว่าเชื่อมโยง ตรงนี้เห็นไหมจิ้มเข้าไปเชื่อมโยงใหม่ นะครับ เชื่อมโยงใหม่กดจิ้มเข้าไป พอเรากดจิ้มเข้ามาแล้ว ระบบจะขึ้นมาแบบนี้อ่านข้อมูลของเขาให้ดีนะครับ ว่าเขาให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อเนื่องหรือว่าจะเชื่อมหรือจะลบเนี่ยนะครับเนี่ยเข้ามาเนี่ยอย่างอ่า ภายในระยะเวลา เรียกว่า เจ็ดสิบสาม วันเนี่ยนะครับจะได้ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลบอย่าเพิ่มอย่าลบอย่าเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เพื่อนๆลบแล้วเพิ่มไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้หลังจากที่เรากด กดเอ่อเขาเรียกว่า เดี๋ยวจะพาทำนะครับ พอเรากดเพิ่มแล้วเราต้องไปกดอนุมัติในแอปของ tiktok ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ ผมก็ จะมาแนะนำให้ทำแล้วก็เรื่องของกฎต่างๆเพื่อนๆดูตรงนี้นะบัญชีและรายร้านค้าอยู่ในประเภทเดียวกันเห็นไหมข้อมูลต่างๆตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วการเลือกนะครับผมจะเลือกแบบบัญชีทางการส่วนบัญชีการตลาดเดี๋ยวมาสอนอีกทีนึงนะครับว่าเพิ่มยังไงเสร็จแล้วตรงนี้ให้เราไปเอา เอส ไอ เห็นไหม เอส ไอ เอส ไอ เอามาจากไหน เอส ไอ เอามาจากหน้าร้านค้าจากใน TikTok ของเราอ่ะเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดู อ่ะ at sign ก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมที่เป็นที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย at sign นะครับเราก็อาจจะคัดลอกมาหรือ Copy มาก็ได้นะครับแล้วก็กดพิมพ์เข้าไปอ่าวิธีการพิมพ์ให้เราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ at sign at sign แบบนี้นะนะครับ at sign แล้วก็ใส่ชื่อที่เราต้องการจะเชื่อมลงไปแบบนี้เห็นไหมครับเป็น ไอ ดี เสร็จแล้วเราก็กดถัดไป พอเรากดถัดไปรอระบบเขาตรวจสอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปเราก็ กดส่งเช็คให้ดีนะครับว่าชื่อถูกต้องไหมเพราะว่าเผื่อบางทีมีเพื่อนเขาใช้ชื่อใกล้เคียงกับเรานะครับอ่ะกดส่งไป นะครับเสร็จแล้วต่อไปเขาให้เราเข้าไปยืนยันตัวตนนะครับในนะครับโปรดทราบว่าคุณส่งความเชื่อมไปแล้วเจ็ดครั้งโอเคไหมเนี่ยผมอันนี้คือผมทำลองทำเล่นส่งไปส่งมานะครับเพื่อนๆเพื่อให้เข้าใจระบบของเขาเสร็จแล้วนะครับภายในสี่สิบแปดชั่วโมงเราจะต้องเข้าไปยืนยันตัวตน ในการรับเชื่อมซึ่งทำตามนี้อ่ะเสร็จแล้วนะครับนี่ผมโอเคแล้วเรียบร้อยต่อไปให้เข้าไปที่ TikTok ของเรา แล้วให้เราเข้ามากดตรงกล่องข้อความตรงนี้เห็นไหมครับมีกล่องข้อความตรงนี้นะครับเชื่อมเข้าให้ยุทธให้ตรงยุทธนะครับเพื่อนๆเข้าไม่ตรงยุทธแล้วมันจะไม่มีข้อความนะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมจะมีกล่องข้อความเด้งเข้ามาแบบนี้นี่แบบนี้ก็คือ รายได้คำขอหรือถ้าไม่มีหรือถ้าไม่มีนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีให้เพื่อนๆเข้ามาจิ้มตรงนี้ที่เป็นกล่องขาเข้าเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนไว้ผมปิดไว้นะครับก็เลยขึ้นแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดกดตรงนี้นะเพื่อนๆอ่ะดูนะกดเข้าไปดูตรงนี้กดเข้าไปเลยตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อความตรงนี้ขึ้นมาให้กดเข้าไปนะครับ กดเลย ปั๊บ อ่ะแล้วตรงนี้นะครับเข้ามาดูนะแล้วตรงนี้จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นข้อความจาก TikTok เป็นข้อความจาก TikTok เพื่อนๆดูนะข้อความคือถ้าไม่เจออีกให้มาจิ้มตรงนี้อีกไหมผมค่อนข้างจะละเอียดให้เพื่อนๆเลยนะนี่เห็นไหมจิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้ามาแล้วจะเจอข้อความเฉพาะเลยเห็นไหมเป็นข้อความคำขอให้เรากดจิ้มเข้าไป พอเรากดจิ้มเข้ามาแล้วเห็นไหมครับเขาจะมีคำขอว่ามีมีร้านค้าชื่อนี้ขอการเชื่อมโยงกับคุณคุณจะโอเคไหมถ้าคุณโอเคก็โอเคเลยนะครับก็กดไปเห็นไหมก็จะมาเข้าสู่การเชื่อมโยงเช็คชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็กดตอบรับนะครับ อ่ะก็กดตอบรับไปกดตอบรับเสร็จจะมีคำว่าเชื่อมโยงบัญชีตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไปเลยนะครับกดการเชื่อมโยงบัญชีเข้าไป นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยอันนี้ถือว่าเป็นการ ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดออกไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราให้เรากดออกไปเลยนะครับที่หน้าโปรไฟล์ของเรากดออกมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆอ่ะกดออกมาแบบนี้ กดออกมาแบบนี้นะครับพอกดออกมาเสร็จแล้วให้ลองเข้าเข้าไปสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งกดเข้าไป เห็นไหมครับ ร้านค้าของคุณมาแล้ว ทีนี้คุณก็สามารถที่จะไปเพิ่มเห็นไหมการเชื่อมมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะไปเอาสินค้าของเพื่อนเพื่อนๆเองมาขายก็ได้นะครับ หรือในในครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มตัวเราไปเป็นเหมือนเป็นเอ่อเป็นร้านค้าที่สองร้านค้าที่สามเนี่ยลงไปซึ่งเราสามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเพิ่มได้ประมาณสิบ สิบร้านค้าสี่หรือสิบร้านค้านี่แหละจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปดูอีกทีนึงแต่มันจะมีระบบบอกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองทำตามนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะละเอียดอยู่นะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้สำหรับท่านที่ยกเลิกการเชื่อมไปแล้วนะครับ แล้วอยากจะกลับมาใช้ระบบของ tiktok Shop ใหม่นะครับ ก็ทำแบบนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแล้วของ tiktok seller ล่ะ ในส่วนของ tiktok seller นะครับ พอเราเข้าไปที่แอปของ tiktok seller แล้วเนี่ยเพื่อนๆครับ ที่หน้าแอปของ tiktok seller ของเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้าแอปของ tiktok seller แล้ว ให้เรามาจิ้มตรงคำว่าเชื่อม อ่าจิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไป ปั๊บเข้ามา เห็นไหมครับ บัญชีของเพื่อนๆ ตรงนี้จะเชื่อมมาให้เลยอัตโนมัติ มาให้เลยอัตโนมัติ แต่เพื่อนๆจะต้องเข้าให้ตรงร้านแค่นั้นเอง เพราะว่าในระบบของ tiktok seller เนี่ย มันไม่มีปุ่มลบกับ มันไม่ไม่มีปุ่มลบ ไม่มีปุ่มลบ แต่ในในส่วนของ tiktok seller เนี่ยเขาจะมีปุ่มเพิ่ม ปุ่มเพิ่มบัญชีทางการได้ โอเคไหม แต่ผมว่าไม่ไม่ได้แนะนำตรงนี้ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ บางท่านมี tiktok shop บางท่านมี tiktok seller แต่ไม่ว่าจะมี tiktok seller หรือว่า tiktok shop เนี่ยใช้ระบบเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นระบบเสริมที่ใช้ช่วยกันซึ่งกันและกัน tiktok shop เนี่ยใช้บนเว็บไซต์ tiktok seller ใช้บนแอปบนมือถือ ใช้บนมือถือเขาสร้างขึ้นมาให้ใช้คู่กันนะครับ แต่ว่าที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดก็คือ เวลาเข้าใช้ยูทเข้ายูทผิดยูทเชื่อมผิด ไอ ดี ของ tiktok แค่นั้นเองพอเชื่อมผิดผิด ไอ ดี ของ tiktok มันก็เลยไม่เจอ ก็เลยหาไม่เจอแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปสมัครใหม่ให้เข้าให้คลิกตรงคำว่าเข้าสู่ระบบในในส่วนของอ่า tiktok seller โอเคไหมนะนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนจบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามนะครับ กด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด ด้วยมีเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอมากมายเลย แต่ว่าไม่มีใครกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอเลยนะครับ ขอคนละ หนึ่งคลิปเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ